ายนะครับ ตอนนี้ท่าน ผู้นักขอเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับได้ นำไป เราก็ติดตามข่าวสารต่างๆนะครับเราก็จะได้
ใหม่นะครับเป็นการต้อนรับปีใหม่แบบไทยๆนะครับก็คือการตักบาตรตักบาตรต้อนรับปีใหม่ เลขาเจ้าคณะอำเภอเมือง พระปลัดนิธิกร
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายวันชัยปริญญาศิรินะครับณบริเวณที่สำนักงานเทศบาลนครสงขลาถนนราชดำเนิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ทัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ยัมปีพุทธังสรณังคัจฉา
ยามิ
ทินนาทานา
ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังทิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌ
ยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี
ทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจา
เมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตัง วาจันตุสา โร ธรรมา
ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของทุกท่านนะครับที่มี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ที่เคารพทุกท่านครับ
ให้กันไปพักผ่อนหรือว่าอาจจะมีคิวนะครับ พี่น้องที่เพิ่งเดินทางเข้ามาในไป ไหว้พระขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ใน
ครับ
สำหรับนะครับท่านที่ได้ร่วมทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหาร ทางหน่วยบริการมีข้าวต้มนะครับ จากโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านแหลมทรายมีข้าวต้มไว้บริการนะครับน้ำชากาแฟปลาท่องโกก็
คันไหนก็ได้ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะประเดี๋ยวนะครับเจ้าหน้าที่ รถนะครับ เตรียมตัวไว้ได้เลยครับ สำหรับคุณครูเทศบาลหนึ่งถึงห้า
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญที่ด้านหน้าประลัมพิธี ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับมีข้าวต้ม มีข้าวต้มน้ำร้อนน้ำชากาแฟชาวจังหวัดสงขลานะครับที่ร่วมกันทำบุญในวันนี้ สิ่งของที่ท่านได้ตักบาตรในวันนี้ก็จะได้ร่วมตักบาตรจากพวกเราทุกๆคนนะครับพี่น้องที่ ตักบาตรเสร็จแล้วนะครับรับน้ำพระพุทธมนต์ด้านหน้าได้เลยนะครับ รับน้ำพระพุทธมนต์เป็นการรับน้ำมนต์ในช่วงภาพที่เราเห็นในวันนี้นะครับประชาชนชาวสงขลาชาวสงขลานับพันคนนะครับนับพันบาทปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเช้าของ ปีใหม่นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาร่วมกันตักบาตรตอนกลางคืนในภาคกลางคืนเนี่ยอาจจะมีวันที่สี่มกราก็จะได้นำไปมอบเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์จังหวัดสงขลานะครับเพราะฉะนั้นใน แม้แต่ในจังหวัดสงขลาเองนะครับเมื่อเกิดภัยพิบัติในแต่ละปี นะครับเมื่อเกิดภัยพิบัติเราชาวจังหวัดสงขลา ก็ก็ได้รับความเมตตาได้รับความอนุเคราะห์ก็อิ่มเช่นกันครับเช่นเดียวกัน บุญใครทำใครก็ได้ ถ้าทำไปมันก็จะไม่มีความหมายบุญมันก็จะไม่เกิดอย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆความตั้งใจของทุกๆคนนะครับความตั้งใจที่จะมาร่วมกันตักบาตรเป็นทานด้วยการตักบาตรนะครับ ทานต่อที่สองก็